เนี่ยต้องไปให้เขา20,000เจ้าของรถฝากมาเพราะว่าหนูช่วยเขาเส้นเลือดในสมองแตกเจ้าของรถอ่ะ
หรอ
อ่า
แล้วยอมผมก็จบได้เลยไงก็จอดที่ก็ขับกลับคำเดียว
ราคาดีแล้วนะราคาดีแล้ว
เพราะหนูก็ซื้อดาวช่วยเขามาเพราะเขาป่วยไงเพื่อนในหมู่บ้าน
เพื่อนในหมู่บ้านโห
อ่า
ช่วยคนแปลกหน้าเลยเหรอ ใจถึงเว้ยปล่อยได้ไหม
โอ้โห คันนู้นก็อยากได้หนูว่าขับมาสามคันเพราะกะว่าขายสองคันขับมาคนละคันสามคน
ขับมาสามเลยเหรอ เอาไงดี
กะว่าขายแน่
ก็ให้ไปแล้วไงไม่ยอมเขาจะ
ทีนี้ต้องไปให้เขา20,000เจ้าของรถฝากมา
อ๋อ
เพราะว่าหนูช่วยเขาเส้นเลือดในสมองแตกเจ้าของรถอ่ะ
เหรอ
แล้วหนูก็แบบช่วยมาเพราะว่าช่วยมาผ่อนต่อแต่ทีนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับมะพร้าวส่งออกแล้วมันต้องออกรถคอกก็เลยรถสิ่งสูงใช้ไม่ได้ก็เลยต้องมาขายทีนี้ก็ต้องขายในนามเขาแต่พรุ่งนี้หนูก็ต้องเอารับเขามาเซ็นที่นี่
แล้วยอมผมก็จบได้เลยไงก็จอดที่ก็ขับกลับคำเดียว
ราคาดีแล้วนะราคาดีแล้ว
เพราะหนูก็ซื้อดาวช่วยเขามาเพราะเขาป่วยไงเขาจ่ายเงินดาวช่วยเขามา120,000
เหรอ ราคาดีแล้วนะราคาดีแล้ว
จ่ายไป100,000เหลือ20,000ไงก็เลยแบบ20,000นั้นน่าจะให้เขาไปแต่หนูผ่อนไปแค่4 เดือนเองผ่อนช่วยเขาไป4-5 เดือน
คือไปช่วยเขามา
5-6 เดือน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มีน้ำใจนะเนี่ย
ทำไงได้
เขาคือใครญาติ
ไม่ใช่ญาติเป็นเพื่อนในหมู่บ้าน
เพื่อนในหมู่บ้านโห
อ่า
ช่วยคนแปลกหน้าเลยเหรอ ใจถึงเว้ย
ต่างจังหวัดไงคนต่างจังหวัดกันอย่างนี้
คนต่างจังหวัดนะคนต่างจังหวัดมันมีมิตรไมตรีสูงมาก
เขามีสองคัน
แสดงว่ารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้ว
ไม่ถึงกับหนูอ่ะเพิ่งจะ2 ปีเองมั้ง
2 ปีเองช่วยเขาเลยเหรอ
ใช่
ใจปั้มนะใจปั้มนะ
เห็นรถเขาใหม่แล้วก็แบบใหม่น้อยก็คนอื่นมาขอซื้อ แต่แบบเขาก็เสียดายรถเขาเขาก็พี่ผู้ชายเขาคาดหวังว่าเขาจะหายไงเขาก็ฝากให้ช่วยผ่อนต่อแล้วเดี๋ยวถ้าเขาหายก็จะมาเอาคืนแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องใช้เงินออกรถใหม่
เขาไม่เอาคืนแล้วทีนี้
อืม
อันนี้ขอส่วนลดอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
คันนี้คันแรกในชีวิตเลยรัก
คันแรกในชีวิตด้วยเหรอ
คันแรกในชีวิตหนูเลยรักมากขับมาตั้งแต่
ไม่เป็นไรก็อย่างนี้จบคันนี้ให้
ได้
อันนั้นจะเช็คยอด
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบไปแล้วจ้าคันนี้มาจากนครปฐมนะ ก็ลูกค้ามีน้ำใจมากเลยก็คือเขาช่วยคนในหมู่บ้านช่วยซื้อคันนี้ไปคนในหมู่บ้านเขาเป็นเส้นเลือดสมองตีบส่วนคันนี้เป็นรถคันแรกของเขาใครอยากได้ซีวิตเจ๋งๆนะมาเอาคันนี้ได้เลย สวยสดงดงามมาก EL โอ้ บอกข้างในสีเบจด้วยอ่ะผมว่าแบบแฟนผมต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะดูดิผมชอบสีนี้มากเลย รถเนี่ยสภาพใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ เจ๋งสุดๆเลย เห็นแล้วร้องว้าวเลย นี่ต้อง
ใครตามหาอยู่
ใครตามหาอยู่ต้องจัดนะ Civic EL ไมล์น้อยๆไมล์ไม่เกินแสนไมล์หลักหมื่นสดสด